สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พระเถราจารย์กับพระเครื่องเมืองไทยในคลิปนี้เช่นเคย จะได้นำข้อมูลและการดูเหรียญหล่อโบราณมาร่วมกันศึกษานะครับ ผู้ที่เข้ามาศึกษาก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนความรู้มุมมองกันได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ศึกษามาจากตำราหลายเล่ม ได้ประมวลและสังเคราะห์ จนเป็นที่แน่ใจว่าเนื้อหามวลสารและพิมพ์ทรงถูกต้อง เป็นแบบอย่างในการศึกษา หากได้พบในสนามหรือผ่านมือก็สามารถเก็บไว้ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพง เป็นหนึ่งในเหรียญหล่อที่เป็นที่นิยมตลอดกาล โดยเฉพาะย่านฝั่งธนนะครับ ล่ำลือถึงความเหนียว ชนิดที่ว่ายุงไม่ให้กัดเลยประมาณนั้นเลยนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับได้นำเสนอพระรูปหล่อหลวงปู่ชูวัดนาคปก เป็นพระรูปหล่อโบราณซึ่งสร้างในยุคสมัยที่ใกล้เคียงกัน ในยุคสมัยก่อนนะครับเป็นการหล่อแบบโบราณ เป็นแบบประกบด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าหลังจากที่ประกบแล้วจะมีรอยตะไบแต่ง จะไม่ใช่หล่อแบบสวยงามนะครับ แต่ก็ยังมีตำหนิสำคัญในการพิจารณาศึกษานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องดูแบบในการหล่อและการประกบเบ้าในด้านหลัง รวมทั้งพิมพ์ทรงก็สามารถที่จะวิเคราะห์ศึกษาและเก็บสะสมได้นะครับ โดยเฉพาะการอาศัยบุญบารมีขององค์ท่าน ซึ่งมีพุทธคุณเป็นที่แจ้งชัด และเป็นที่เสาะแสวงหามาจนถึงปัจจุบัน ก่อนอื่นขออนุญาตนำชีวประวัติคร่าวๆขององค์ท่านมาบันทึกไว้เช่นเคยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เป็นที่ระลึกในโอกาสที่หลวงพ่อมีอายุ เจ็ดสิบห้า ปี โดยคณะศิษย์ได้จัดงานทำบุญฉลองอายุ และขออนุญาตจัดสร้างเหรียญรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อไปขึ้น มีทั้งพิมพ์จอบ พิมพ์รูปไข่และพิมพ์เสมา ซึ่งมีจำนวนการสร้างค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนประวัติขององค์ท่านนะครับ หลวงพ่อไปเป็นชาวบางบอนใต้ บางขุนเทียน เกิดเมื่อพศสองสี่ศูนย์สาม ท่านมีนามสกุลเดิมว่าทองเหลือ ในวัยเด็กได้เล่าเรียนอยู่กับอาจารย์ทัศน์วัดสิงห์ ด้วยความที่ท่านเป็นคนใจคอกล้าหาญแบบนักเลง จึงคบหากว้างขวางมีเพื่อนฝูงมากมายนะครับ เมื่อท่านอายุได้ยี่สิบสามปี บิดาของท่านเกรงว่าจะหลงสู่ทางไม่ดี จึงขอให้บวชที่วัดกำแพง โดยมีพระอาจารย์ทัศน์เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อพ่วงวัดกกเป็นพระกรรมวาจารย์ ได้รับฉายาว่าฉันทสโล หลังจากบวชท่านได้ศึกษาเล่าเรียนและเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ มีอิทธิฤทธิ์เป็นที่ปรากฏมากมาย ทั้งด้านวิชาอาคมและเหรียญรูปหล่อขององค์ท่าน ท่านได้รับตำแหน่งเจ้าวาดวัดกำแพง และทนุบำรุงวัดจนรุ่งเรืองเรื่อยมา และได้ถึงแก่มรณะเมื่อพ.ศ. สองสี่แปดเก้า ครับทีนี้เรามาร่วมกันศึกษาเหรียญหล่อขององค์ท่านนะครับ โดยต้องศึกษาลักษณะของพิมพ์ในเหรียญหล่อนั้นก่อนนะครับว่าถูกต้องตามแบบพิมพ์หรือไม่นะครับ จากนั้นก็มาศึกษาลักษณะใบหน้าความคมชัด ความเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญนะครับ เป็นหล่อแบบโบราณ แบบประกบด้านหลังนะครับ จะเห็นรอยประกบและมีรอยเลื่อยแต่งให้สวยงาม จากนั้นก็มาดูเนื้อหามวลสารนะครับ เป็นหล่อโบราณและผสมโลหะต่างๆที่ศิษยานุศิษย์นำมามอบให้พิมพ์ต่างๆและโลหะต่างๆจะต้องสอดคล้องเก่าถึงยุคนะครับ โดยลักษณะตำหนิสำคัญนะครับ ดูจากบริเวณใบหน้าก่อนนะครับ เส้นไหลผมบริเวณนี้เหนือหน้าผากต้องมีความลึกคมชัดนะครับ บริเวณใบหูบริเวณนี้จะมีตุ่มเนื้อก้อนใหญ่ข้างแก้ม จากนั้นก็มาดูตุ่มเนื้อด้านในแขนขวานะครับ จะมีตุ่มบริเวณนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริเวณฐานนะครับ ตุ่มเนื้อสองตุ่มอยู่บริเวณร่องซุ้มนะครับ และมีตุ่มในร่องซุ้มอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณปลายฐานจอบนะครับ ซุ้มขององค์ท่านบริเวณด้านข้างนะครับ ฝั่งขวามือเรานะครับ จะเห็นซุ้มมีรอยบากเป็นรูปสามเหลี่ยมบริเวณนี้นะครับ และไล่ลงมาจะมีตุ่มสองตุ่มในร่องซุ้ม ทีนี้เรามาศึกษาบริเวณด้านหลังนะครับ ตัวทอกับสระอีเกือบชิดกันนะครับ และก็จะมีเส้นวิ่งข้างๆ ระหว่างตัวทอกับสระอีนะครับ เส้นไล่ลงมาจุดนี้เป็นตำหนิสำคัญนะครับ จะต้องมีนะครับ เลขสี่กับลอลึหางของเลขสี่เกือบจดกับตัวลอลึนะครับ นี้เรามาดูขอบข้างนะครับ เป็นแบบประกบนะครับ จะเห็นร่องประกบและมีรอยแต่งของตะไบนะครับ นี่เป็นลักษณะการหล่อทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ และที่สำคัญเนื้อหาโลหะกระแสโลหะจะต้องเก่าถึงยุค หากพิจารณาในภาพรวมตำหนิสำคัญและกระแสโลหะแล้วนะครับ ก็สามารถเก็บไว้บูชาได้เลยนะครับ พุทธคุณนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ด้วยเหตุล่ำลือกันถึงเรื่อง ความเหนียวและคงกระพันชาตรี ครับก็ไปอ่านจบการศึกษาเหรียญรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพง ซึ่งเป็นเหรียญจอบไว้แต่เพียงเท่านี้ ในคลิปหน้าไปศึกษาเหรียญรูปไข่ขององค์ท่านนะครับ จะเป็นอย่างไรสามารถรับชมได้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ